เอาพอกันครับคลิปนี้ มาพากิน พาเว้ามาเว้าคุยกันเล่นคุยเรียกไม่ได้ไปไสครับมื้อนี้ หยุดลายมือเลย ฝนตก ไถสวนก็บ่ได้ หมุนน้ำกันแล้วไปเลย ครับไปพาคุยกัน เล่นๆกับ หอยครับต้มหอยจิ้ม เบิ่งน้ำจิ้มครับ เค็ดเขียวเลยแห้งเมื่อคืนนี่ หาจิบจวดจักบาทครับ เบิ่งครับมีอย่างแหน่มื้อนี้ ทอดซีด มีอย่างนี้ ก้อยเห็ดปวก เออเห็นเลย เข็ดเขียวเลยครับ
โอ้ยกินน้ำแน่
เฮ้ยบ่ให้กินน้ำเลยเนาะโอ้ยยังไงนี่ โอ้ยสวยเลย น้องเอ้ยมึงแม่บ้านเห็นยังใส่นี่
ฉันเองย่านผัวบ่หลง
โอ้ ย ตายแหละแห้งรักแห้งลงแล้วบ้านนี้
ย่านผัวบ่หลงพี่น้องเลย
เอามาเบิ่งบ่าวส่ากินข้าวนะครับ บ่ได้เอิ้นมากินน้ำดอกเฟือง อ่านี่ล่ะเมนูมื้อนี้ เข็ดเขียวเลย เฮ้ย อาหารกันไรครับ เออ ไข่ก็มีบำรุง ชั่วอ่าไข่ ได้พวกน่ากิน มามามา เดี๋ยวเจิม เจิมน้ำจิ้มก่อนเป็นยังไง เฮ้ย
เฮ็ดหยังเท้า
กินหอยกินหอย
อืม เงินซ่านบ่มีกินบ่
บ
มากินอ่ยู่นี่นะ หืม
ผมมีเฮือนซ่านอยู่ดอกมันทุกข์
บ่
เอ้ยเป็นไงน้ำจิ้ม รสเด็ดบ่
บ่ตาออกนั่นก็เมาหรอก
อ๋อ สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เบิ่งพี่น้อง เงินซ่านบ่มีให้กินมากินน้ำปลาน้ำดง
เอ้ย
หาสะคักมาหาคอนเทนต์เนาะ
สุดยอดน้ำจิ้ม
ไปเฮ็ดเถอะ
จัก
กินน้ำแหน่เห็นว่าก็ได้ น้ำลายไหลแล้วล่ะ
อ๋อสุดยอด แล้ว ก้อย เห็ดปวกครับบ้านนี้ชิมก้อยเห็ดปวกเป็นไง สีสุดยอดป่ะ อืม สุดยอดยอด ผักอะไร จ้ะ อันนี้ก็ของตุลานะครับ สำหรับเจ้าเกษตร ไหอ้อยไหมัน ผลดีครับปีนี้ เฮ็ดหยังบ่ทันได้เลย เปิดหน้าไว้เว้าถึงสอนอ้อยก็ได้ ก็ได้บ่แล้วจ้อย โอ้ยไข่ก็ได้ เอา เดี๋ยวเว้าเรื่อง ตะกร้อนะครับ ลืมเว้า ก็สิฮอดประมาณเดี๋ยวผมสิลงไอ้ กฎกติกาประมาณกลางเดือนนี่แหละ เป็นจั่งใด จัดครับจัดแน่นอนล่ะ แต่ว่าเบิ่งสถานที่นำอยู่ช่วงนี้ ว่าสิจัดอยู่นี่หรือว่าจัดอยู่ห้วยโพง ขอสถานที่เพิ่นอยู่ บ่ทันคุยกับเพิ่นดอกแต่ว่าเบิ่งเบิ่งไว้ นะครับสิเป็นจั่งใด เตรียมตัว กฎกติกาสิไปออกมาแบบใด
เจ้าก็เทโพดน้ำจิ้มแค่นี้แต่เจ้าก็ยัง
โอ้ยที่รวด ตะกร้อเดียวนะครับ กฎกติกาก็สิลงกันละมื้อเดียวกันกับ บอก การรับสมัครกลางเดือนประมาณกลางเดือนนี่แหละ จึงได้ปะ
สอนบ่มีสอนบ่มี
จุ่มโหลดบ่ โอ้ไข่จิ้มจิ้ม เข้ากันที่เราครับ ฝากเนาะใครสนใจหรือว่าไฟมีฝีมือ ในเรื่องตะกร้อ ฝากเข้ามาติดตามนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ ลงลงในเฟซไว้ ซิ่งหลิว เดี๋ยวกำลังศึกษาอยู่ แล้วที่เขาเปลี่ยนกับคนที่ สายล่าบอนะครับมันสิมันสิคือบอพอผมอยากจัดเป็นการแข่งขันมากกว่า จัดเป็นไอ เอาป่านะครับ แข่ง ว่าไว้กับแข่งเหยื่อล่ะ ว่าเหยื่อให้ดีเนาะ แต่ว่าคันคันอยากได้ปลาน้ำกาจี เพิ่นนะครับ ต้องต้องเพิ่มเงิน รับสมัครกัน แผนไว้ จัก อะไรอย่าง สิบคันแล้วว่าสิบ สิบสองคันเนี่ยครับประมาณเนี่ย เบิ่งเบิ่งแนวทางอยู่ เดี๋ยวขั้นว่างก็จีให้หาโอกาสกับข้องว่างก็จีได้ ไปโทรไป คุยกับคนเคยจัดนะครับเพื่อนก็น่าจะให้ขอขอเสนอมา ว่า วิธี นะ ลองถามกันก่อน ให้ว่างๆนะครับตอนนี้มันบ่ทันว่าง ยังกระเทือนเห็นยังกับกระเทือนอยู่ อยากเฮ็ดครับ ใจอยากอยากหลายแนว แต่ว่าสิดีจังแนวบ่ล่ะ
อยากปะเมียนำอยู่บ่
อืมอยากปลาเมียม อยากเบิดตัวอย่างล่ะ มันยังเป็นดีอืม อืม ก่อนปีใหม่ก็วางไว้วางไว้นะครับ สองรายการนี่แหละ คือ ตะกร้อ กับ ซิ่งหลิว นะครับ ว่าจะมีเงินใส่ของเขาบ่ อ่ะ เอ่อคือวางวางแผนไว้ว่า ไอ้ ซิ่งหลิวเนี่ย เดี๋ยวขั้นไปได้เป็นนะครับเขามาคอมเมนต์ให้เนี่ย ไว้ใช้ แข่ง ตกกระบึก ค่าสมัครก็อยู่ประมาณขั้นๆเอาเอาแต่แข่งนะครับแข่งขันนี่อยู่ประมาณ สองร้อย คือบ่ได้ป๋านะครับบ่ให้ป๋าได้นี่ แต่ว่าป๋าหรือบ่กับบี้บ่ แต่ว่า สมัครแข่งก็เฉยแบบสองร้อย นะครับ สิบสองคัน ข้าวๆคันละสองร้อย ภายในตัวใหญ่ นะครับแข่งตัวใหญ่ พันห้า นะครับแข่งตัวใหญ่พันห้านี่คือเขาบ่ได้ป๋าออกนะครับแต่บ้านนี้ คัน อยากได้ป๋าออกนำนะครับ ผมจะเพิ่มยอดสมัคร เป็นห้าร้อย นะครับ เอาปลาออกนำ เอาปลาออกได้ จะสิทธิ์ได้ปลายังเอาออกไปเลยคือห้าร้อย นะครับสิบสองคันนี่คือ ในการ บ้างไว้ของข้าว เนาะ เงินรางวัลแข่งขันกับพันห้า นะ คร่าวๆเดี๋ยวข้อมูลเดี๋ยวผมก็ศึกษาก่อนกี่สีมาในรูปแบบไหน ปลาในบ่อกันนี้ปลานิ่นนะครับปลานิ่น กับเพี้ยน ยีซุป แล้วก็ปลานวลจันทร์ นะครับใส่กับบ่ทันงามมาได้ดอกประมาณกันว่าปลานิ่นกับสิโลเลยโลกวยล่ะ นะ ปลาเพี้ยนนี่ก็ บ่ถึงโลหรอกครับ ปลาถือว่าหนาโพดนะครับ น้องน้อย
ปลาทับทิมก็มี
จับทิม มันมีปลากดเหลืองก็มีแต่ว่าสิอยู่บ่ ปลาหมอปลาหมอก็เห็นครับปลาหมอเทศปลาหมอใหญ่ เอา ไปครับซิงหลิวไป เดี๋ยวจังได้ก็ถ่าติดตามบานี้ตะกร้อครับ ตะกร้อนี่ ผมอยาก มันมันกำหนดบ่ทันได้ผมเพราะว่าเขากำหนดคนบ่ได้เนาะ ก็เงินรางวัลก็อยู่ก็ตั้งไว้ซ้ำกันล่ะครับ พันห้า ค่าสมัครก็จัก ประมาณได้ครับ คันได้หลายกับใครเนาะหลายคนมาร่วม แข่งขันนำกันร่วมสนุกกัน คนละสองร้อย เนาะ สิเป้งใด ร่วมแข่งขันกันบ้าง สองร้อย คันได้จักเศร้าคนกับใครครับ ฝาก คนรู้จัก นะครับเจมานไก่เที่ยงสิรู้จัก หา นักกีฬามาซอยเนี่ย จัดครั้งแรกสิเป็นไง เดี๋ยวโอเคป่ะ ฮะ นี่ครับคร่าวๆแผนงานไปสองรายการ ก่อนปีใหม่จนฮอดปีใหม่ จะได้เห็นจากไอ้จากโครงการบ่ฮะ เอา ขึ้นเขาครับขึ้นเขา เมื่อยเบ้า
เดี๋ยวลูกหอยกับข้าข้อตายแล้ว
เออหนุ่มหอยกับแหงหมักหอยอยู่ ดื่มไปครับจะ ส่งกำลังใจ ให้พี่น้องชาวไทยใน อิสราเอลนะครับ ขอให้ปลอดภัยทุกคน เฮ้ยสุดยอดครับน้ำจิ้มน้ำจิ้มนี่เด็ดนะครับ ผิดแผนนะครับเนี่ย ที่แรก วางแผนไว้ว่าให้แม่บ้านเฮ็ดให้ว่าสิไปออกแคมป์ วันนี้พายุเข้าก่อน แม่บ้านเลยบ่ให้ไป อดครับก็เลยเอามาเฮ็ดคลิปนี้ให้พี่น้องได้เบิ่ง อ่า อ๋อ ใจใจ อ๋อ เพื่อน ที่แตกครับว่า จุดลายเอา
เขาเอาไปปล่อยไว้ซุมนั้นน่ะ
อืม
แทนที่จะเอาไว้ให้เขาไปต้มกินกับบักหอย หรือกับอัน
เออลืมครับลืมลืมลืม ลืมคอมเมนต์นะครับทั้งคอมเมนต์ เรื่องอ้อย ผมบ้านเขาไปตอบเนาะ อย่าถามเรื่อง พันอ้อยหนักเขียว เห็นเห็นผ่านๆนะครับแต่ว่าผมบ้านเขาไปเบิ่ง บวก ไว้นะครับคันอยากได้มันอ้อยบ่งามนะครับปีนี้อ้อยบ่งามเลยล่ะ บ่ได้เห็ดหยังเลยคือว่าปลูกแล้ว อัตราการเกิด บ่ดีนะครับ ก็เลยปล่อย บ่ได้เอาหญ้านะครับบ่ได้ใส่ปุ๋ย แต่ถามว่ามีบ่นะมีครับ แต่ต้องออกตัวก่อนว่าบ่บ่งาม เนาะ ก็พอได้แบ่งอยู่ดอกว่าหลายบ่คือหน่อยบ่ก็พอได้แบ่งคันอยากได้อีหลีนะครับหรือว่าหาหม่องซื้อที่มันงามๆก็ได้ ก็สิพยายามสิแบ่งให้คันอยากได้แต่ว่า ติดตามเอานะครับเพราะว่าผมจะปลูกแล้วก่อน ผมยังสิบอกว่ามันยังสิบ่ เขาว่าหยัง บ่ยาก ในการจัดการผมว่ากันถึงเห็ดของเจ้าของแหน่ถึงตัด ให้พี่น้องแหน่เนาะ มันก็สิยากครับมันมันคนบ่หลาย ถ้าเขาอยากได้อีหลีหาหม่องเอาบ่ได้ ก็สิให้ครับ เนาะ แต่เอาข้อตานี่ผมบ่ให้เด้อ ค้านเฮ็ดครับโอ้
อิหยัง
เอาไปขอตานี่ คือบ่ตัดให้บ่เฮ็ดให้ เมื่อยครับมันจุกกระจกกระจิกเนาะ นี่การให้ก็แพงนะครับ ฉันจะเอาอะไร คือต้องแพง ค่าหอบค่าแถบค่าตัดท่อน ผมอยากได้เป็นโลเป็น ตันไหมเหรอแล้วฉันจิดีเนาะที่ง่ายตัวผู้เฮ็ด หรือว่าบ่อยากได้ หลายปานนั่น อยากคุ้มเอาดีเดี๋ยว ต้องถามแม่บ้านครับแม่บ้านเป็นเทศให้บ่ให้เพิ่นเอาไปส่งให้ อ่ะ เอาที่ครับมันง่าย เอาแบบ คุยกันรู้เรื่องนะ ง่ายๆง่ายต่อทุกฝ่าย แต่คันอยากเนี่ยเป็นตันเป็นหยังสิมันก็ง่ายนะครับตัดให้ตัดไว้ให้พี่น้องมาแก่ด้วย เดี๋ยวสิเลือกให้มันมันกระปนนะครับ อ้อยบ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่ได้เอาหญ้า ป่าอ้อยครับบ่แม่นสวนอ้อย
ปลูกหญ้าให้เขาเจ้ามาเอาไปเลี้ยงงัว
อืม กับพอดี คนว่าหลายก็ได้ อันนี้ส่งไปนำนะครับ เกี่ยวหญ้าเบิดปีที่ศาสตร์
เขาสิเป็นก่อนยาลง แต่ก็ขึ้นแน่
โอเคครับเออ คุยกัน ขอข้าว เบิ่งบ่าวส่ากินข้าว ฝากนะครับสนใจ เรื่อง ตะกร้อเรื่อง ฟิชชิ่ง ซิ่งหลิว เรื่องพันร้อยก็ ติดตามครับ ติดตามแล้วก็เบิ่งผลงาน บ่าวส่าเห็ดไปนำ มันจะออกมาทรงใด ปีนี้วางแผน <coughs> เสียเต็มที่แล้วครับอ้อยก็ได้ พลาดแล้วปีที่แล้ว พลาดแห้งไปละ พลาดทุกทางเลยจอดไปบางง่ายเลยครับ ซ้ำเริ่มต้นใหม่ นะครับหาทุนหาฮอนมันเริ่มใหม่แล้วมันขั้นได้ชะงักนี่มันชะงักเลยนะครับ เรายังสูงไหม อ๋อ ยอดน้ำจิ้ม ฮะ ฝากไว้ครับพี่นะ บ๊ายบาย